ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาใช้วิธีเอาตัวรอด ep สองอะไรประมาณเนี่ย แม่ค่ะช่วยหนูด้วยค่ะ มีอะไรมาบังหนูคะเนี่ย อุ้ยชนกระจก อุ้ยหนูเจ็บหัวค่ะหนูเจ็บหัว เจ็บหัวมากเลยค่ะนะจ๊ะ เดี๋ยวเขาปิดเสียงนะครับ คุณจะได้ยินผม อ่า เฮ้ยเฮ้ยสวัสดีค่ะ High School เราจะมาเอาตัวรอดจาก High School หรือโรงเรียนนั่นเอง ไปเราไปเอาตัวรอดจากโรงเรียนกันดีกว่าสวัสดีเพื่อนมาเร็ว มาเร็วมาเร็วเพื่อน มาเร็วมาเลย เราจะไปตรงไหนดีอะห้องเรียน ห้องผู้หญิงผู้ชายดี หนูเป็นผู้หญิงกระเทยลี่หี หนูก็ต้องไป ห้อง ผู้ชายดีค่ะ ทุยผู้หญิงอะ นี่หนังไม่อยากขี้โพเลย ไม่ใช่ นี่ คุณต้องออือตรงนี้นะครับ ตุ๊ดอืออืออืออย่าแอบดูหนูเออปิด ห้ามแอบดูหนูผมจะขี้ตุ๊ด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 เสร็จ เลื่อนไม่ได้ โอ้โห ฝนกด ฝนกดเอาไงดีครับ ฝนกรดเอาไงดีอ่า รู้ละ ทุกคน เวลาคุณจะเอาตัวรอดจากฝนกรดจาก high school คุณก็ต้องกระโดด แล้วคุณก็รีบ โดนทับเต็มๆคุณก็รีบไปห้องหญิงห้องชายก็ได้ ห้องชายครับ คุณคุณจะเอาห้องหญิงก็ได้ ห้องชายดีกว่าครับ เพราะว่าห้องหญิงเนี่ย มันจะ หลังคาโอ้โห โห คุณไม่ต้องอยู่ที่ไหนแล้วครับ คุณฆ่าตัวตายครับ คุณฆ่าตัวตายนะครับจำไว้ เออ ไปแค่นี้แหละ บ๊ายบาย